โย่สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มาอยู่กันที่ Summoners War นะ ใน หมวดป้อมยักษ์จาก Dungeon Kairos ก็ที่ผ่านมาเราก็เคยทำไกด์เกี่ยวกับป้อมยักษ์ไปหลายไกด์แล้วใช่ปะ แต่ว่า ส่วนมากคือจะทำเป็นแบบ free to play นะฮะ จะมีติดไม่ free to play มาอันหนึ่งไอ้ทีมที่มีดาซิม แล้วก็ ไม่ค่อยได้เขียนรายละเอียดอะไรไว้สักเท่าไหร่เลย แล้วในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาทำป้อมยักษ์อีกคลิปหนึ่งครับ แต่ว่า จะไม่ free to play แล้วนะ ผมจะใช้มอนที่ผมมีมอนดีๆที่ผมมีลองมาฟาร์มดู ซึ่งทีมนี้ก็เป็นทีมที่ลองทำนะครับ จากที่มีคนแชร์มา จะเป็นการใช้ตัวไม่ฟรี2ตัวนั่นก็คือเจ้า ฟินิกลมกับเจ้า Luna ที่เป็นไพ่มืด ผมจำชื่อฟินิกลมไม่ได้ แล้วมันก็ค่อนข้างไวพอสมควรเลยปะ คืออันนี้คือ rune ผมยังไม่สุดนะ damage ยังได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เวลามันก็เลยอาจจะยังไม่เร็วที่สุด เนี่ยมันจะติดอย่างเงี้ย ต้องเพิ่ม damage อีกหน่อยให้มันไม่โดนสวนนะ คิดว่าค่อนข้างชัวร์แหละเพราะว่า damage เราเยอะอยู่ แล้วก็มีตัวรับประกันอย่างเจ้าอีฟิตลม ที่แบบเวลาตายมันก็คืนชีพมาทำ damage ได้ Luna ตาย Luna มันทำให้ชัวร์ขึ้นเพราะว่า Luna มันโจมตีแล้วมันจะลดเกรดฝั่งตรงข้าม 50% ด้วยเนาะ มันก็เลยดีตรงนั้นอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นสัก100รอบนะครับ เดี๋ยวก็แชร์ rune นะสำหรับคนที่แบบอยากมีตัวแบบนี้แล้วอยากทำตามนะ ผมขอลองไปเล่นสัก100รอบก่อนดูก่อน ผมจะอยากแสดงให้ดูก่อนเนี่ยว่ามันชัวร์หรือเปล่า อันนี้ก็ที่22รอบนะ ไปเดี๋ยวจดอะไรกัน อ่ะ คุณจะเห็นซ้ายบนใช่ไหม ซ้ายบนจะมีตัวนับที่คนตัดต่อเราจะตัดต่อขึ้นมานะฮะ เนี่ยเขาตัดต่อมือหงิกเลยเพื่อทำอะไรอย่างนี้ อ่ะก็คือผ่านไป22รอบแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเล่นไปรอบๆเพื่อนับดูนี่แหละว่า100รอบเนี่ยไอทีมนี้มันชัวร์แค่ไหน เดี๋ยวกลับมาครับ เดี๋ยวเราจะแชร์ rune ท้ายคลิปนะ มาถึง30รอบแล้วครับ แล้วก็ ผมปิดกล้องนะ เวลาก็ดูดีใช้ได้ เดี๋ยวดู rune ซิ ถ้าได้ speed 16 ในการบวกที่2ผมจะเก็บอันนี้ไม่ถึงขาย เวลาโดยเฉลี่ย42วิก็เร็วอยู่ ดีเลยดีเลย มาเดี๋ยวมาเริ่มรอบที่31นะ เดี๋ยวกลับมาครับ ครบ60รอบแล้วครับ แล้วก็ยังไม่ fail นะ ก็ดีก็ดี มาครับ เรามาเริ่มรอบที่61ถึง90กันเลยเนาะ เดี๋ยวกลับมาครับ สักครู่สักครู่ ตอนนี้ก็ครบ90รอบแล้วนะฮะ ดีจริงๆ ทีนี้เรามาเริ่ม10รอบสุดท้ายกันดีกว่า เดี๋ยวกลับมาครับอีกแป๊บนึง โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบ 100 รอบแล้ว แล้วก็ไม่ fail สักรอบเลย เราคงจะสามารถแชร์คลิปนี้ลง YouTube ได้อย่างไม่อายใครแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาดู rune ของ monster แต่ละตัวกันดีกว่านะฮะ ที่เราใช้ในคลิปวิดีโอนี้เลย แล้วก็ผมไม่รู้ผมเรียกเจ้านี่เป็นโฮมุนลมหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ผมเรียกผิดหรือเปล่า แต่จริงๆมันคืออีฟิตลม ไม่ใช่สิ มันคือโฮมุนลมนะ ไม่ใช่อีฟิต บางทีผมก็จะเรียกสลับไอ้สองชื่อนี้ไป เพราะงั้นถ้าคุณได้ยินอะไรแปลกๆในคลิปนี้ก็ ทำใจไว้นะครับ <laughs> เฮ้ยคุณดูนี่เดี๋ยว ผมก็ว่าทำไม Luna ผมไม่ค่อยเร็วเว้ยแม่งใส่ rune ไม่ครบ ไอ้เวน <laughs> อ้าวนี่สรุปคือที่เล่นมา100 รอบเนี่ยใส่ rune ไม่ครบเหรอวะ เนี่ยผมเพิ่งสังเกตตอนท้ายเองเว้ย ดูดิแม่งขาดไปเม็ดนึง โอ้โหแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอ้โหจะรั่ว นึงนะมัน เป็นคีย์แดมเป็นอะไรบ้างวะ <laughs> โอเคใส่เม็ดนี้น่าจะได้ โอเค ยังไงดี เราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ยคุณอย่าบอกใครนะว่ามันเคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแม่งเอ้ย อันนี้ Luna คือต้องเร็วพอจะจบ damage นะเพราะอย่างดู wave 2อ่ะผมเห็นอยู่ Luna มันช้าไป โอเคอันนี้ยังช้าไปอยู่เดี๋ยวเปลี่ยน rune อีกนิดนึง อ่ะประมาณนี้คงได้ โอเค Luna นี่ Luna เร็วกว่าดิมิทิสแล้ว เอ้ยไม่ใช่โฮมุนลมคือผมตั้งชื่อโฮมุนลมผมว่าดิมิทิสเลย <laughs> โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้ว อันนี้น่าจะชัวร์เหมือนเดิมแล้วก็เร็วขึ้นมั้ง เวลาเฉลี่ยน่าจะดีขึ้นแหละเพราะว่าใส่ rune ครบแล้วนะ <laughs> rune ของ monster แต่ละตัวนะฮะ ทีมตัดต่อเอาภาพขึ้นมาหน่อยนะเราจะเป็น Teshar นะโฮมุนลม Luna พีเรียโคนามิยะ ก็เรียงตามนี้นะฮะ อย่างที่ผมทำก็จะเป็นพีเรียจะเปิดก่อนครับ Accuracy พีเรียเอาเป็น85นะ85เนี่ยคือขั้นต่ำเลย แล้วก็ถ้าเป็น rune fight 3เซตได้ก็ดีครับ ออกไวสุด จากนั้น Teshar ก็จะออกตาม เพื่อทำ damage โคนามิยะก็จะออกต่อจากนั้นเพื่อโยน turn ซ้ำให้ Teshar แล้วก็ Luna กับ Luna กับโฮมุนลมก็จะเป็นตัว damage ปิดท้ายครับ ผมยังทำ rune ไม่สุดเท่าไหร่ Teshar เนี่ยเห็นว่ามันต้องทำ crit damage เยอะกว่านี้นะ ผมไม่รู้ผมทำ ATK เยอะไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องเล่น ATK หรือ crit dam ส่วนฮอร์โมนลม กับ Luna เนี่ยก็เหมือน damage ยังน้อยไปอยู่ ยังปรับได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยๆปรับไปเรื่อยๆแล้วกัน ส่วน Artifact นะฮะ นี่อาจจะเป็นเรื่องยากไปสำหรับคนตัดต่อที่จะเอาขึ้นมา Artifact ผมก็ไม่ค่อยน่าอวดเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยดี เอาเป็นว่าก็เน้นทำให้พวกเขาทำ damage ต่อธาตุน้ำได้เยอะและดีที่สุดแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรพวกนี้สักที ก็เลยเปิดไปก็คงไม่น่าจะช่วยอะไรเท่าไหร่ ส่วน skill ของโฮมุนนะฮะ เราจะ ทำ skill ของโฮมุนคุดลมเป็นสายโจมตี skill ที่เหมาะก็จะเป็นสายประมาณนี้เลย ถ้าจัดอย่างเงี้ยก็คือมันจะโจมตีมังกรได้รุนแรงที่สุดนะ มั้งเท่าที่ผมลองจัดมา คือก็ทำ damage ตามเลือดศัตรูอะฮะ อันนี้ผมก็จัดให้มันทำ damage เดี่ยวใส่ golem ไปเน้นๆเลย ผมว่าคนอื่นก็น่าจะจัดอย่างนี้เหมือนกัน มั้ง เรามั้งบ่อยเนาะ โยดูนี่สิครับ ตอนนี้ผมเอาว่าไงดีล่ะ ผมตัดต่อให้ทีมตัดต่อตัดไกด์เราคร่าวๆขึ้นโปรแกรมอัดวิดีโอแล้ว นี่ตอนนี้ทีมตัดต่อเขาตัดต่อกันมือหงิกเลยนะฮะ กว่าจะทำ Special Effect อะไรแบบนี้ได้ ไกด์ล่าสุดของเราในคลิปวิดีโอนี้ผมก็เป็น Giant B12 T5 นะ ที่ไม่ได้วางอะไรไว้สักเท่าไหร่ แล้วก็ผมเอาไกด์เนี่ยไปวางไว้ใน Discord ของตัวเองแล้ว คือใต้คลิปวิดีโอเนี่ยเราจะมีชุมชน Discord ของเราอยู่ ก็เป็นสำนักมังกรบุรพานะ เราตั้งซับเบียวเลย <laughs> ถ้าคุณเข้ามาใน Discord ผมแล้วเลื่อนมาตรงคู่มือผู้อัญเชิญตรงเนี้ย ผมจะวางไกด์ทั้งหมดในช่องไว้ตรงนี้นะฮะ ก็มันก็จะมีไกด์ทั้งหมดที่ผมเกือบทั้งหมดที่ผมเคยทำก็เอามาวางไว้ตรงนี้ให้ดูกันแบบง่ายๆ อย่างไกด์ล่าสุดก็เป็นอันนี้ใช่ไหม ผมก็ วางป้าย rune วางอะไรไป ถ้าคุณเข้ามาใน Discord ผมก็มาดูไกด์ได้ตามสะดวกเลยครับ หรือว่าคุณจะแชร์ไกด์ของตัวเองก็ได้นะ คือผมก็ทำดิสไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ว่าก็ลองจัดอะไรหมวดหมู่ไว้หลายๆอย่างดูนะ ไอ้หมวดนี้ไว้แชร์ไกด์ ส่วนหมวดอื่นเอาไว้คุยกันเรื่องต่างๆ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนคุยกันเท่าไหร่หรอก <laughs> ถ้ามีอะไรอยากถามก็มาถามในดิสได้นะฮะ ส่วนวิธีวางไกด์ของตัวเองเนี่ยคุณก็มาตรงนี้ได้ อย่างคู่มือผู้อัญเชิญใช่ไหม มันก็เหมือนใน Facebook ในแพลตฟอร์มอื่นๆแล้ว มันจะมีคำว่าโพสต์อยู่ พอคุณกดโพสต์ไปก็สามารถเขียนหัวข้อ เขียนข้อความรายละเอียด แล้วก็แนบรูปภาพอะไรต่างๆมาใส่ได้ ก็เลือกมาแล้วก็ใส่ ก็ติดแท็กอะไรให้เรียบร้อย ผมตั้งให้ว่า ต้องเลือกแท็กด้วยนะ ต้องเลือกแท็กด้วยมันถึงจะสามารถโพสต์ได้นะฮะ ก็ลองมาเลือกแท็กหัวข้อที่คุณทำเกี่ยวกับ Summoners War แล้วก็ มาวางไกด์ตรงนี้ได้ เพราะว่าที่แชร์ไกด์กันเนี่ยก็เป็นการสนับสนุนช่องเราอย่างหนึ่งเหมือนกัน อย่างไกด์ล่าสุดผมอันเนี้ยที่ผมทำในคลิปวิดีโอเนี้ย ผมต่อยอดมาจากไกด์ของคุณมะละกออีกทีเว้ย คุณมะละกอก็เป็น ชาวดิสเราคนหนึ่งที่เขามาแชร์ทีมของเขาเนี่ยทีมฟาร์ม golem แบบใช้เจ้า Teshar เจ้าฟีนิกซ์ลม แล้วผมก็ดูว่าผมมีตัวประมาณเขาหรือเปล่าผมก็ทำแบบเขาเลย แต่ผมยังทำเร็วแบบเขาไม่ได้นะของเขาเนี่ยจริงๆคือ26วิเว้ย26วิไม่ดิกี่วิสักอย่างเนี่ย30กว่าวิมั้ง ผมไม่รู้เลยคุณมะละกอเขาไม่ได้เขียนบอกว่าเขา จบกี่วิ แค่บอกว่าอันนี้เป็นทีม speedrun เนี่ยผมก็ลองทำแบบเขาดูแต่ว่า rune ยังไม่สุดเหมือนเขาเหมือนคุณมะละกอเขาบอกว่ามันต้องเน้นที่ artifact ด้วย แต่ผมยังไม่ได้เคี่ยว artifact สักเท่าไหร่เลยเพราะงั้นถ้าคุณอยากจะแชร์อะไรใหม่เพื่อ ให้ผมเอาไปต่อยอดทำไกด์ใหม่ๆอะไรก็ มาแชร์ไกด์ของตัวเองกันได้ใน Discord เราเลยนะฮะ นอกจากคุณมะละกอก็เริ่มมีคนอื่นมาโพสอะไรบ้างแล้วเหมือนกันอย่างคุณเบอร์เกอร์เงี้ยลงหอยเฮลใช่ไหมเขาก็ลงหอยเฮล30 ดาวเขาจบไวมากแล้วเขาก็เอามาวางไว้ว่าเขาใช้ทีมอะไรบ้าง <laughs> เขามีเป็นคลิปเลยนะแต่คุณเบอร์เกอร์เขาเอาวางเป็นคลิปเลยที่เขาตัดมา ขอบคุณทุกคนที่มาสนับสนุนให้ชุมชนเราเติบโตนะฮะ เดี๋ยวเรามาตัดปกคลิปกันดีกว่าผมลองตัดปกคลิปดูนะผมอยากจะได้เทคสวยๆผมเลยลองไปเข้า Photoshop มาแต่เหมือนผมจะทำผิดไปนิดหนึ่งไว้เพราะว่า <laughs> ว่าไงดีอะ เหมือนผมเลือกพื้นหลังมืดไปบ้างมันเลยออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมเลือกแบบโทนทึบๆด้วยผมก็จะทำแบบ Giant Abyss Hard ที่มันเป็นข้อความแบบเทคน้ำแข็งอะ แต่ว่านี่มันก็ดูจะเกินไปหน่อยเนาะ พอผมดึงออกมาปกคลิปของเราก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะแก้ได้โดยการปรับแสงอะ คุณคิดว่าไงครับ ผมเต็มที่ในแบบของผมแล้วครับ <laughs> มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้คือปรับแสงเพิ่มเงาหน่อยให้มันพอเห็นจะชัดหน่อยแต่ไม่รู้มันเหมาะหรือเปล่า อยากให้ไอ้น้ำแข็งเนี่ยเหมือนลอกออกมาจากตัวโกเลมเลยอะ ทำได้ป่าวะ โอเคเดี๋ยวไปแก้ในคลิปหน้าแล้วกันโอเคครับคลิปวิดีโอนี้ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะวันนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปประการใดไปทำอะไรใครไม่พอใจไปยังไงก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ไปแล้วครับ หวังว่าปกคลิปนี้จะดึงดูดผู้ชมได้มากมายนะ <laughs> ไม่รู้ดิ